สวัสดี FC ผู้ชายสไตล์บ้านทุ่งสุผู้สุคนครับ เช้านี้กับพาพี่น้องมาเก็บกับดักยามหนูช่วงเช้าครับ เมื่อคืนติดภารกิจบ่ได้มา เพื่อบ่การบ่เสียเวลาก็ไปกันเลยครับพี่น้อง
เอาพี่น้อง มาแล้วครับ น่าสิแล้ว น่าสิโดนแล้วครับ แต้มแรกครับ โอ้ มันหนีมาพี้เลยครับ โอ้ย ถืกก้านคอแล้วมั้ง โอ้ เรียบร้อยสิครับ โดนซะแล้ว เต็มๆ ครับ ตีเข้าหัวพร้อมครับ นี่ไง พี่น้อง โอ้ ไซส์งามอยู่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่ นี่ครับ โอ้ ไซส์งามครับ ครับ แต้มแรกครับ เช้านี้ครับ โดนซะแล้ว โอ้ย งามคัก เอา เก็บครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง
โอ้ย บ่ได้กินมันดอกครับพี่น้อง เบิ่งทรงแล้ว นี่ครับ อาการมันเป็นอย่างนี้ครับ มันขุดมาทับเบิดเลยครับ วางไว้ไกลโพดครับ เดี๋ยวก่อนครับ หญ้าคือมุนๆ โอ้ย กัดซะโลด โอ้ย ถืกขาบักนี่
บ่ทันตายครับพี่น้อง ห่วย โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ
นี่ครับ
พี่น้อง กลับบ้างดีหายไปไสครับ โอ้ย นี่ไงพี่น้อง เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อุ้ย บ่ทันตายครับ อุ้ย มุ่นเอเล่อยู่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เกือบหลุดว่ะ นั่น นี่ครับ นี่ นี่ครับ ไซส์โอเคอยู่ครับ ไซส์งามอยู่ครับ มุ่นเอเล่อยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับ ใส่ไปในป่าเขานะครับ เบิ่งครับ เอ้า พี่น้อง โดนแล้วครับ ไซส์ใหญ่ทั้งนั้น มุ่นเอเล่ครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นจังไดล่ะครับ เละตุ้มเป๊ะคือเก่าครับ ขี้โคลนหลายครับ เดี๋ยวเซ็ตก่อนครับเซ็ตก่อน นี่ครับพี่น้อง ทั้งขี้โคลนทั้งเต็มสระหมดครับ ไซส์ใหญ่เหมือนเดิมนี่ครับ ใส่งามทั้งนั้นครับ อ้าวเก็บครับ ใกล้สิหมดแล้วครับพี่น้องเหลือประมาณ3หลังนะครับ บุกป่าหญ้าครับ หญ้าสูง โอ้สิเป็นจังไดเนาะบัดนี้ โอ้พี่น้อง ยังอยู่คือเก่าครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เก็บก่อนครับ โอ้พี่น้อง คือจังถึกแล้วครับ นอนแอ่งแม่งอยู่โอ้ยรุ่นน้อยครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วครับ รุ่นกระดูกกรอบ นี่ครับรุ่นกระดูกกรอบ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับเช้านี้ก็สิมาสรุปผลงานเช้านะครับ นี่ครับ ก็ สองคนกับไอ้ไหมลพบุรีครับก็ได้หลายเติบอยู่ นะแต่ว่าของผู้ชายก็ได้ประมาณ6ตัวครับนับแต้มคือกัน รุ่นกระดูกกรอบ นี่ครับ มีแต่ใส่งามๆครับ มีแต่หางแบบหางอี ใหญ่ๆครับนี่ ผลงานเช้านี้ครับเบิ้งรอบเดียวครับเมื่อคืนบ่ได้มายาม นะครับติดภารกิจหลัก ภารกิจหลักสายหมอ ก็เลยมาเบิ่งเช้าอย่างเดียวครับ ผลงาน สำหรับเช้านี้ครับ แต่เช้านี้ก็คงที่เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับของไอ้ไม้ลพบุรีแล้วกับปู่ชายสไตล์บ้านทุ่งครับ ก็ฝากน้องใหม่ในวงการครับช่วงนี้กำลังเข้าใหม่ๆอยู่
ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม
ครับผม
ค่ะกำลังต้องการกำลังใจหลายตอนนี้นะครับผม
สำหรับเช้านี้ก็เอาไปส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ